เสน่ห์เมืองสายน้ำ3เวลา อัมพวาเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวค่ะ คลิปนี้นะคะพีคจะพาทุกคนมาเที่ยวอัมพวาค่ะ และเป็นการเดินทางด้วยรถไฟคนเดียวครั้งแรกค่ะ เอาจริงๆก็ไม่คิดนะคะว่ามันจะดีขนาดนี้ค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันด้วยราคาที่แสนจะถูกค่ะ จนแอบคิดไม่ได้นะคะว่าการรถไฟเอากำไรมาจากที่ไหนค่ะ แต่ก็ช่างเถอะต่อจากนี้ก็คงจะเห็นคลิปพีคเดินทางด้วยรถไฟมากขึ้นค่ะ มาอัมพวานะคะ บอกเลยว่าของกินอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ มีกิจกรรมล่องเรือชมวิว แถมได้มีโอกาสทำบุญไหว้พระเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ ของกินหลากหลายราคาไม่แพงนะคะ ผู้คนใจดีค่ะ เป็นการเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวที่สนุกมากๆค่ะ คลิปนี้นะคะพีคไปนอนค้างที่อัมพวา1คืนค่ะ ไปใช้ชีวิตช้าๆ ไปพักผ่อนกับ Alone trip คนเดียวเที่ยวได้ค่ะ พีคเริ่มต้นเดินทางด้วย BTS รถไฟฟ้าสายสุขุมวิทสายสีเขียวนะคะ มุ่งหน้าไปที่สถานีสยามค่ะ พอมาถึงสยามนะคะ เปลี่ยนสถานีเป็นสายสีลมค่ะ มุ่งหน้าสถานี BTS วงเวียนใหญ่ค่ะ นั่งไม่กี่สถานีนะคะ พอออกจากสถานีวงเวียนใหญ่ค่ะ ออกทางออกที่2นะคะ สามารถเดินเท้าตามสกายวอล์กได้เลยค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวานะคะ เดินทางเท้าไม่ไกลนะคะ หรือใครจะนั่งวินก็ได้ค่ะ ก็จะมาเจอกับสถานีรถไฟไทยวงเวียนใหญ่ค่ะ แค่เริ่มต้นพีคก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะทุกคน วงเวียนใหญ่มหาชัยนะคะ ขบวนรถขาออกเริ่มจาก เวลา 5:30 นะคะ จนถึง 20:10 น.ค่ะ รถไฟจะจอดรับผู้โดยสารตลอด 17 สถานีเลยนะคะ สถานีสุดท้ายจะเป็นสถานีที่ 18 สถานีมหาชัยค่ะ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
ถึงแล้วสถานีมหาชัยค่ะ น้ำตาลสด 25 บาทนะคะ เดี๋ยวพีคจะเดินไป ขึ้นเรือข้ามฟากกัน อันนี้คือเราจะเดินผ่านตลาดสดด้วยนะ ตลาดสดมหาชัยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรือมาแล้วนะคะ แต่นี่คือครั้งแรกของพีคนะคะ ไปเรือข้ามฟากก่อน อันนี้ข้ามฟากมาที่ท่าฉลอมนะคะ เป็นท่าเรือท่าฉลอม ไปสถานีรถไฟบ้านแหลมเท่าไหร่คะ 20 บาท อ๋อ โอเคได้ค่ะ จากตรงท่าเรือค่ะ พีคมา นั่งสามล้อนะคะ สามล้อถีบเดี๋ยวเราจะไปสถานีรถไฟบ้านแหลมกัน วันหนึ่งลูกค้าเยอะไหมคะคุณลุง ไม่ค่อยเยอะหรอคะ น้อยเนาะ อ๋อ เป็นวันธรรมดาค่ะ แล้วถ้าปกติเสาร์อาทิตย์เยอะไหมคะ พอมีอยู่เนาะ เซอร์ไพรส์ตกรถไฟนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีบ้านแหลมนะ ก็จะไปที่สถานีแม่กลอง แต่พีคมาไม่ทันรถไฟทุกคน ก็เลยต้องรอเสียเวลารออีกนะ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์พอมาถึงก็ชาวบ้านที่นี่น่ารักมากเลยนะ เขาบอกว่าให้พีคนั่งรอได้เลยที่นี่คือแบบปลอดภัยไม่มีอะไรนะคะ เจ้าหน้าที่สถานีคือแบบน่ารักมาก ดูแลดีมาก เอากระเป๋าพีคไปเก็บไว้ให้ในสถานีด้วยนะ แล้วก็บอกว่าให้พีคค่ะเดินเล่นถ่ายรูปได้เลย ก็เดี๋ยวรอนะ เดินทางไปที่แม่กลอง ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ก็จากแม่กลองก็เดี๋ยวต้องนั่ง2แถวไปที่อัมพวาอีก ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวขอเดินเก็บบรรยากาศที่สถานีบ้านแหลมนะคะ
เอาน้ำแข็งแก้วไหม
ได้ค่ะพี่ร้อนมาก ข้อดีของการตกรถไฟ มานั่งกินข้าวก่อน ขอบคุณค่ะ
ข้อดีของการตกรถไฟนะคะ พีคได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่ไม่รู้จักค่ะ ได้อุดหนุนคนในพื้นที่ ได้ถ่ายวิวบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่นี่เขาทำแนว street art ด้วยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ มีหัวรถไฟด้วยนะ ยังสวยเลยค่ะ ถ้าพีคไม่ตกรถนะคะ ก็คงไม่มีเวลาได้เก็บบรรยากาศค่ะ ก็ขอมองเป็นมุมบวกแล้วกันนะคะ
อันนี้คุณยายขาย10 บาทเองเป็นแบบขวด
ขอบใจนะลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ ไปแม่กลองกันค่ะ ตกรถไฟนานเลย อันนี้เป็นขบวนนะคะ นั่งจากสถานีบ้านแหลมนะ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่สถานีแม่กลองค่ะ ราคาตั๋ว10 บาท แต่แบบที่นั่งคืออย่างดีเลย นั่งตรงไหนก็ได้ด้วย
ได้ feel นักท่องเที่ยวเต็มตัวค่ะทุกคนเชื่อไหมคะว่าตลาดร่มหุบเป็นครั้งแรกในชีวิตของพีคเลยค่ะ คือพีคดูไว้นานมากๆ แต่ก็ plan ไปแต่ที่ไกลๆทั้งนั้นค่ะ จนได้มีโอกาสมาสัมผัส เอาจริงๆโคตรมีเสน่ห์เลยค่ะ ได้มาเห็นรอยยิ้มเห็นการโบกมือทักทายกัน พีคดีใจกับการตัดสินใจของตัวเองมากๆ คือมัน Amazing Thailand จริงๆค่ะ
ถึงแล้วนะคะ กว่าจะมาถึงค่ำเลย ยังมีตลาดเปิดแค่บางส่วน เดี๋ยวพีคไปอัมพวาต่อ เมื่อกี้ถามชาวบ้านเขาบอกว่าให้พีคเดินมาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาซอยข้างหน้าจะมีเซเว่นอยู่ จะเป็นสองแถวไปอัมพวา โอเคเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราต่อสองแถวไปอัมพวากัน เกือบไม่ทันรถแน่ รอบสุดท้ายพอดีเลย ช่วงเช้าเริ่มแต่กี่โมงคะพี่
4:55
โอ้ตี 5 4 5เลย รอบสุดท้าย 18 นาฬิกา 6 โมงเย็น
ต้อง
ก็คือคนเต็มออกหรือว่าออกตามเวลาคะ
ออกตามเวลา
อ๋อ ออกตามเวลา
15 ทีสำคัญ
อ๋อ 15 นาทีออกเลย
ที่อัมพวาก็เหมือนกัน15 ทีออกคัน
ค่ะ อ๋อ โอเค เกือบไม่ทัน รถมาจอดส่งพีคตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพีคไปที่พักก่อน รถสองแถวมาจอด แล้วก็เดินมานิดเดียวเจอที่พักเลย แอดคาซ่าอัมพวา นี่ค่ะ มาถึงสักค่ำเชียว
เข้าพักที่แอดคาซ่าเกสต์เฮาส์อัมพวานะคะ ทุกคนที่พักราคาหลักร้อยค่ะเป็นราคาในวันธรรมดานะคะ รูปแบบเกสต์เฮาส์ของใช้อาจจะไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่าได้ราคามาแบบถูกมากๆค่ะ ได้ feel มาพักบ้านญาตินะคะ เจ้าของคือใจดีมากๆค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best.
พีคมาแวะร้านเตี๋ยวกะลานะ ตรงนี้แบบน่านั่งดีชิลๆดี บรรยากาศแบบน่ารักดี ก๋วยเตี๋ยวกะลา40 บาท อร่อย ขอบคุณนะ กาแฟโบราณ10 บาท น่ารักมากเลย มีเจ้าเดียวด้วยนะ ร้านกาแฟโบราณลุงคิว มาสั่งผัดไทยคูรีกุ้งสด โอเคขอบคุณค่ะ มากินผัดไทยกุ้งสดนะคะ 50 บาท ราคาน่ารักมาก อันนี้น้ำมะพร้าว 60 บาท บรรยากาศดีมากๆเลย กินก่อน หน้าตาน่ากินมาก ราคาไม่แรงด้วย นี่นักท่องเที่ยวเริ่มดังแล้วนะ เพราะว่าปกติตลาดน้ำจะเปิดช่วง 14 นาฬิกาเนาะ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว แต่แบบว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวไหลเข้ามา นี่ขนาดวันศุกร์นะ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะแบบหาที่นั่งไม่ได้เลย มาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ชิลดี กินก่อน
กินอิ่มก็ออกมาเดินสำรวจค่ะ ช่วงระหว่างนี้นะคะ จะเป็นที่พักทั้งหมดเลยนะคะ ดัดแปลงจากที่พักอาศัยมาเป็นเกสต์เฮาส์ไว้บริการนักท่องเที่ยวค่ะ คือเยอะมากๆ ใครจะ walk in ก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวพีคมองว่าจองผ่าน Agoda เหมือนจะได้ถูกกว่าค่ะ ถ้าหากว่ามีในส่วนของโค้ดส่วนลดนะคะ เราสามารถนำมาใช้ลดราคาที่พักให้ถูกลงค่ะ จะช่วย save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยค่ะ พีคมาขึ้นที่ท่าเรือสิริโรจน์นะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ล่องเรือชมวิวไหว้พระ5วัดค่ะ วันศุกร์นะคะ ถ้าใครจะจอยทริปอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ จอยทริปคนละ 50 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าใครจะเหมาลำราคาอยู่ที่ 500 บาทค่ะ
อันนี้คือเรือมาจอดจุดแรกนะคะ วัดทองคุ้งนะคะ เขาให้เวลาเรา 15 นาทีนะ
วัดทองคุ้งวัดโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ เขาบอกว่ามีอายุมากกว่า 200 ปีเลยนะคะ วัดอยู่ติดริมแม่น้ำบรรยากาศคือเงียบสงบมากๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นวัดที่2นะคะ มีเวลา 15 นาทีเหมือนกันค่ะ สามารถเข้าไปกราบขอพรที่วิหารหลวงพ่อโตได้เลยค่ะ
ไม่ทำบุญทำทานไอ้โยมเขียนกระเบื้องยัง เลี้ยงหลานไม่ยอมไปทำบุญทำทานโยมเอ๋ยได้โยมและโยมนะตลาดทำให้วัดถือว่าเราทำทานกับวัดนะโยมนะ
จุดที่3แล้วนะคะทุกคน ศาลพระเจ้าตากสินค่ะ เขามีขั้นตอนการไหว้ด้วยนะคะ
จุดที่1ฟ้าดินทีกงใช้ธูป5ดอกนะคะ ไหว้ตรงนี้จุดที่2ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และปวงอริยเจ้าทุกพระองค์ใช้ธูป3ดอกค่ะ จุดที่3พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ใช้ธูป3ดอกค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่4นะคะ เสาหลักค่ะ ใช้ธูป3ดอก อันนี้คือวัดที่4นะคะ วัดบางพรมนะคะ วัดที่ 4แล้วนะคะ
อายุ 294 ปี
มีเวลาจุดละ 15 นาที
เรียนเชิญทุกท่านได้นะครับที่อุโบสถนะครับ ดอกไม้ธูป
วัดบางพรมตั้งอยู่ที่ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวาค่ะ มาไหว้พระปิดทองขอพรหลวงพ่อปู่เพชรชมพูนะคะ หรือที่หลายคนรู้จักก็คือหลวงพ่อปู่บางพรมค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามีอายุราว 300 ปีนะคะ สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ
ลงตก
วัดสุดท้ายนะคะ วัดค่ายบางกุ้งค่ะ เปิดให้เข้าชม 8 โมงเช้า ถึง 16:30 น.นะคะ ในวัดจะมีพระพุทธรูปหลวงพ่อนิลมณีในโบสถ์ปรกโพค่ะ มีประวัติความเป็นมาก็คือสมเด็จพระเจ้าเอกทัตนะคะ โปรดให้สร้างค่าย และสร้างกำแพงป้องกันข้าศึกบริเวณนี้ค่ะ เรียกว่าค่ายบางกุ้ง วัดค่ายบางกุ้งนะคะ เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ โบสถ์เก่าแก่ถูกปกคลุมทั้งอาคารด้วยรากของต้นโพนะคะ ต้นก่างต้นไกลค่ะ บอกเลยนะคะว่าสุดขลังค่ะ จะมีใครเชื่อไหมคะว่าระหว่างที่ขอพรอยู่ดีๆ คือขนลุกไปทั้งตัวเลยค่ะ
ด้านหลังนี้คือเป็นบริเวณวัดทั้งหมดนะคะ เมื่อกี้ด้านในเขาห้ามถ่ายรูปด้วยนะ ถ้าจะถ่ายก็คือยืนถ่ายอยู่ข้างนอก เขามีพื้นที่ให้ถ่ายอยู่ด้านนอก ไม่ให้ถ่ายด้านใน โอเค เดี๋ยวเรากลับขึ้นเรือกันค่ะ 5 วัดแล้ว เดี๋ยวพีคต้องกลับกรุงเทพแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวตกรถ ไปกัน นี้มีให้อาหารม้าด้วยนะ อาหารม้าอาหารอูฐกินขนมปัง
อัมพวาถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ และคลิปนี้นะคะพีคตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยค่ะ ทริป 2 วัน 1 คืน เป็นทริปที่สนุกแล้วก็คุ้มมากๆเลยค่ะ ผู้หญิงคนเดียวก็มาเที่ยวได้นะคะ
โอเคค่ะทุกคน หากใครมาเที่ยวแบบพีคนะ ไม่มีรถนะขากลับก็คือ ตรงเนี้ย ตรงที่พักพีคจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถของโรงเจนะคะ ให้เดินข้ามถนนมา ที่ร้านค้าฝั่งนี้ มายืนรอรถตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีสองแถวผ่าน แล้วค่อยไปต่อที่รถตู้นะ กลับกรุงเทพกัน ถามชาวบ้านในพื้นที่ได้เลยค่ะ เขาให้ความร่วมมือ น่ารักมาก มายืนรอรถอยู่ตรงหน้าร้านค้านะคะ จะอยู่ตรงกันข้ามกับลานจอดรถโรงเจนะที่พัก เดี๋ยวขึ้นรถสองแถวนะ แล้วก็ไปต่อรถตู้กลับ เพราะว่ารถไฟตอนนี้คือไม่ทันแล้วนะคะ 6:37 น.แล้วนะ
เป็นการเที่ยวใกล้กรุงเทพที่สนุกมากๆเลยค่ะทุกคน ค่ารถนั่งตั้งไกลราคาปกติอยู่ที่ 10 บาทนะคะ แต่ด้วยพีควานให้คุณลุงคนขับเลยไปส่งที่ขนส่งค่ะ เลยให้คุณลุงไปเลยที่ 50 บาทค่ะ หากใครเข้ามาดูถึงตอนนี้นะคะ พีคขอบคุณมากๆเลยนะคะ สนุกแล้วก็ลุยไปด้วยกันค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นบรรยากาศบขส.รถตู้กลับกรุงเทพนะคะ เก็บบรรยากาศมาให้ชมค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ